สาวตั้งคำถามโรงพยาบาลเอกชนยังมีจรรยาบรรณอยู่ไหม หลังไปหาหมอตอนไม่มีประกันคิดราคาหนึ่ง แต่ตอนมีประกันแล้วไปหาหมอด้วยอาการเดียวกันกลับคิดแพงขึ้น 2-3 เท่า เราจะจ่ายค่าประกันทำไม แล้วทำไมโรงพยาบาลถึงได้เงิน 2 เด้งจากทั้งเราและบริษัทประกัน เป็นที่ policy ของโรงพยาบาล เป็นที่การฮั้วกันของหมอการเงินหรือยังไงคุณผู้ชมครับ ทุกวันนี้เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วจะไปหาหมอทีนึงเนี่ยก็ต้องคิดก่อนแล้วว่าเราจะมีเงินไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลหรือเปล่า ถ้ามีประกันก็โชคดีไป เราก็จ่ายประกันของเราแล้วประกันก็ cover ทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเราไม่มีเราก็ต้องจ่ายส่วนนี้เองทั้งหมดนะครับมีสาวคนหนึ่งเขาออกมาโพสต์แชร์ประสบการณ์นะครับแล้วก็ถามไปยังโรงพยาบาลเอกชน ว่ายังมีจรรยาบรรณอยู่ไหมเนี่ยครับเขามีการโพสต์ตั้งคำถามว่าโรงพยาบาลเอกชนยังมีจรรยาบรรณอยู่ไหมเป็นหวัดไปหาหมอตอนไม่มีประกันคิดราคา 1,400 บาท ตอนมีประกันสุขภาพ OPD ไปหาด้วยอาการเดียวกันคิดราคา 3,400 บาท ประกัน cover 2,000 บาท จ่ายเพิ่มเองอีก 1,400 อันนี้เท่ากับราคาที่ไม่มีประกันเลยนะเนี่ยนะฮะเมื่อวานป้าหัวแตกไปโรงพยาบาลแจ้งว่าไม่มีประกัน แต่พยาบาลแนบใบเบิกประกัน หมอเย็บแผลให้ 16 เข็ม คิดราคาเบ็ดเสร็จ 14,500 บาท วันนี้ไปล้างแผลถามโรงพยาบาลว่าทำไมแพงจัง การเงินแจ้งว่า เพราะคิดว่ามีประกัน บอกจะส่งเรื่องให้กับคุณหมอ หมอบอกขออภัยด้วยค่ะ คิดว่ามีประกันเลยคิดราคาเข็มละ 575 บาท สรุปจะทำเรื่องคืนเงินให้คำถามคือ แล้วถ้ามีประกันเราจ่ายค่าประกันปีละหลายหมื่น เลือกแผนที่ดีที่สุด cover ค่าใช้จ่าย แต่ถ้าโรงพยาบาลจะคิดแพงขึ้น 2-3 เท่า แล้วเราจะจ่ายค่าประกันทำไม แล้วทำไมโรงพยาบาลถึงได้เงิน 2 เด้งจากทั้งเราและบริษัทประกัน คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากๆ เพราะโรงพยาบาลต้องคอยแย้งการเงิน แล้วการเงินก็จะปรับราคาให้ มันควรแล้วเหรอที่จะเป็นแบบนี้ ประกันก็โดนยับ เราคนป่วยก็โดนยับ ประเด็นไม่ใช่ไม่มีเงินจะจ่าย แต่ความถูกต้องศีลธรรมจรรยาบรรณของโรงพยาบาลอยู่ที่ไหน แล้วผู้บริโภคคนป่วยคนอื่นๆ ก็ต้องโดนขูดรีดเท่าไหร่ ใครควบคุมดูแลเรื่องนี้ แล้วจะเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงยังไงได้บ้าง ราคาที่ justify กับการบริการ ถ้ามันมีมาตรฐานพร้อมจะจ่ายไม่ยั้ง แต่ถ้าราคาที่สูงขึ้นแบบไม่มีที่มาที่ไป มันเถื่อนไปไหม เป็นที่ policy โรงพยาบาล เป็นที่การฮั้วกันของหมอ การเงินหรือยังไง ใครเคยมีประสบการณ์แบบเดียวกันบ้างไหมคะ เนี่ยครับ ซึ่ง สภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับก็บอกว่าที่ผ่านมาสภาองค์กรผู้บริโภค เคยส่งหนังสือข้อเสนอนโยบายไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ทบทวนมาตรการกำกับค่ารักษาพยาบาล เพื่อแก้ปัญหาค่ารักษาพยาบาลแพง โดยเสนอให้กรมการค้าภายในกำกับราคาค่ารักษาพยาบาลให้ชัดเจนมีมาตรฐานและเป็นธรรมต่อผู้บริโภค และเสนอให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกลับชี้แจงว่าไม่สามารถควบคุมราคาค่ารักษาพยาบาลได้เนื่องจากต้องคำนึงถึงการแข่งขันของโรงพยาบาลเอกชน แต่ละโรงพยาบาลจึงส่งผลให้ต้นทุนในด้านบริการเนี่ยแตกต่างกัน แต่อย่างไรก็ตามสภาผู้บริโภคจะขอนำเสนอนโยบายถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ปัญหา